ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะ
ถูกแทงเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับและเห็นบอกว่าจริงๆแล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเครือญาติเดียวกัน
อืมใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชลองดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันตรงจุดเกิดเหตุเลยเนี่ยก็คือตรงโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับอยู่ที่ตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่โดยทันทีที่ทางเจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยผอ.โรงเรียนเนี่ยก็คือคุณพีรศักดิ์ถูกไหมครับเจ้าตัวเนี่ยถูกแทงตายอยู่บนรถกระบะใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยนะครับทางด้านผอ.พีรศักดิ์ พบว่าถูกมีดปลายแหลมแทงที่เข้าหน้าอกนะครับแล้วก็ราวนมขวาแล้วก็ใบหน้าอีก สามถึงสี่ แผลขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าถามว่าแล้วคนก่อเหตุเป็นใครจริงๆแล้วก็เป็นเครือญาติกันทั้งนั้นเห็นบอกว่าเป็นพี่เขยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยตำรวจสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้นั่นก็คือคุณปฏิกรถามว่าที่ไปที่มาเนี่ยตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยที่มันมีรถกระบะของผอ.จอดอยู่ตามรายงานของทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าทางฝั่งของผอ.
อืม
น่าจะถอยรถแล้วไปชนกับปฏิกรซึ่งเป็นพี่เขยและเป็นเหมือนกับคู่ปรับกันมาก่อน
อืม อืม
ทำให้ทางฝั่งพี่เขยคือคุณปฏิกรเนี่ยแกอาจจะไม่พอใจลงมาถึงปั๊บแล้วจ้วงแทงเลยล่าสุดมันจะมีคลิปตอนนาทีเกิดเหตุถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่ทางด้านของผู้ตายเนี่ย
นี่โอ้โห
ถอยลงมาชนเนี่ยก็พยายามจะเดินหน้าไป
เปิดเสียงด้วยครับจะเห็นว่าปฏิกรคือคนก่อเหตุกระโดดเกาะอย่างนี้เลยนะฮะ
ไปจ้วงแทง ใช่ ตอนนี้คือจ้วงแทง
เดี๋ยวบอกถอยมาตุกอายกเลย ออกจากรถก่อนอีตุนออกจากรถก่อน
เดี๋ยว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 
ถอยมาตุกอายก พี่ตุ๊ก เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กเด็กเด็กอยู่เด็กอยู่ไหนรถเด็กอยู่ไหนรถ ยกออกมา บ้าแล้วพี่
คุณผู้ชมดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณปฏิกรกระโดดเกาะรถผอ.พีรศักดิ์แล้วเข้าใจว่าตอนเกาะรถเนี่ยอันนี้คือแทงด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วถอดเสื้ออย่างนี้เลยนี่ฮะ เข้าใจว่าเหล่าบรรดาญาติๆพยายามห้ามรถคันหลังนี่ก็เท่ากับว่าต้องเป็นรถผู้ก่อเหตุถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ผอ.แกถอยหลังมาชนเพราะแกคงจะขอให้พี่เขยหยุดเพราะพี่เขยเกาะรถแบบไม่ปล่อยเลยเนี่ยนะฮะ น่าสงสารคือเด็กในรถ
อืม
เด็กในรถเนี่ยได้ยินเสียงร้องไห้แล้วญาติๆเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะพยายามตะโกนบอกให้พอแล้วคือทั้งสองท่านเลยผอ.เนี่ยคือคันในกระบะขาวนะฮะซึ่งตอนหลังผอ.ขาดใจตายส่วนคุณปฏิกรแกก็ไม่ได้หนีเห็นบอกว่าถูกควบคุมตัวมายังโรงพัก
ค่ะ
ถามว่าแล้วปมจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรเกิดขึ้นล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้คลิปนี้มาตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ จากการสอบถามของทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาก็ทราบว่าทางฝั่งของผอ.พีรศักดิ์แกเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยแกมีปากเสียงกับทางญาติก็คือปฏิกรเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
อาจจะด้วยความบังเอิญหรือไม่วันนี้ผอ.พีรศักดิ์ขับรถนำหน้ามายังโรงเรียนส่วนคุณปฏิกรเองซึ่งเป็นพี่เขยก็มาพร้อมเมียแล้วก็ลูกขับตามหลังบังเอิญว่าผอ.แกถอยรถแล้วไปชนกับรถของพี่เขยก็คือคุณปฏิกรคุณปฏิกรเนี่ยก็เลยลงจากรถแล้วปรีไปหาผอ.พีรศักดิ์แล้วเคาะกระจก เห็นบอกว่าผอ.พีรศักดิ์ยอมลดกระจกลงปฏิกรก็เลยเอามีดจ้วงแทงแบบไม่ยั้งก่อนจะไปมอบตัวท่ามกลางเสียงญาติญาติคุณผู้ชมคงได้ยินเสียงนะฮะที่ญาติพยายามจะห้าม แต่ก็ไม่มีผล
ยกออกมา
นี่ฮะล่าสุดคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่องแปดของเราเองเนี่ยได้ไปติดตามในจุดเกิดเหตุ ไหนขอดูรถที่จุดเกิดเหตุหน่อยสิฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีรถเก๋งของผอ.ด้วยถูกไหมที่ไปถอยชนพี่เขยแล้วก็รถของพี่เขยซึ่งเป็นมือมีด โดยวันนี้คุณผู้ชมครับญาติญาติของทั้งสองฝั่งขอไม่ชี้แจงอะไรทั้งสิ้น ขณะเดียวกันเนี่ย เราเองเนี่ยได้เดินทางไปยังสภ.การะเกดเพื่อจะติดตามความเคลื่อนไหวจนกระทั่งวันนี้เมื่อตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นไหนเปิดภาพคนก่อเหตุนะฮะในห้องสอบฮะปฏิกรณ์ฮะ คุณปฏิกรณ์เนี่ยแกมามอบตัวเพราะยังไงหลักฐานก็ชัดภาพในห้องสอบครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าทางเจ้าที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำทางด้านของคุณปฏิกรณ์ โดยเบื้องต้นตำรวจเองเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าทางผู้ต้องหาเขายอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุเอง แต่มันมีมุมหนึ่งก็คือว่าญาติญาติเข้าใจว่าคงอยู่ในอาการทั้งตกใจแล้วก็เสียใจเพราะเป็นญาติ
ค่ะ
ด้วยกันทั้งหมด เราเองไปเจอญาติคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อจะสอบถามถึงสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นบอกว่าทางญาติเองเขาก็ไม่ตอบและพยายามจะบอกว่าฝากความคิดถึงมายังรายการเราด้วย
อืม
แล้วก็บอกว่าติดตามข่าวอยู่
ค่ะ
นักข่าวก็พยายามจะสอบถามเนี่ยนะครับบอกเอาจริงคือพี่เป็นญาติกับเขามันเกิดอะไรเห็นบอกเขาไม่ขอชี้แจงแล้วเขาบอกว่าเขาขอเข้าไปในห้องสอบสวนดีกว่าไปตากแอร์เพราะข้างนอกมันร้อน ไหนลองฟังเสียงช่วงที่หนึ่งดูหน่อยนะที่ญาติตอบอธิบายแบบนี้
ขออนุญาตพูดกับทางหน่อยได้ไหม
คุณพุทธะเหรอพี่ชอบนะ
คนนี้ครับนู่นครับ
คุณพุทธะไหม
สอบ
เอาช่องไหนอะ
อมรินทร์ทีวีครับผมสอบถามหน่อยว่าตอนตอนนั้นเองมันมันเกิดอะไรขึ้น
อมรินทร์เหรอ อ๋อ พี่ไม่รู้
เออเออแล้วความสัมพันธ์พี่เองกับกับทางผอเป็นอะไรกันนะครับ
ฮะ ไม่ พี่ไม่เกี่ยวข้องเลยพี่เข้ามาตากแอร์
อ๋อเหรอ
เออมันร้อน
ไม่ใช่ญาติกันใช่ไหม
ไปทางนู้นนู่นถามคุณตำรวจนะคะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับอ่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเข้าใจว่าญาติคงไม่อยากจะพูดมันเกิดการสูญเสียกับอีกฝั่งหนึ่งโดนจับเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันญาติท่านที่สองก็ถูกเชิญมาที่สภ.การะเกดญาติท่านที่สองเองก็เหมือนกับอาจจะไม่พอใจแล้วก็ถามว่าสื่อคุณมาถ่ายกันได้ยังไงเนี่ยฮะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของเขาแหละพี่ๆก็อย่าไปโกรธสื่อเขาเลยก็เข้าใจว่าอาจจะทั้งตกใจทั้งเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม อืม
อ๋อไม่ไม่ค่ะค่ะคือไม่
ไม่
มันเป็นเรื่องที่คุยกันมานานแล้วหรือยังอะครับ
ไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ได้มีการพูดคุยกับทางญาติพูดแล้วหรือยังอะครับ
ไม่ค่ะโอ้ยโทษนะคะโทษนะคะ
ครับ ชี้แจงหน่อยได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อไม่ทราบค่ะ
ชมครับและนี่คือมีดนะฮะที่เป็นอาวุธในการจ้วงแทงผอ.พีรศักดิ์จนกระทั่งเสียชีวิตปรากฏว่าเมื่อตอนสองทุ่มสิบนาทีเป็นยังไงครับเมย์
ค่ะ ทางด้านผู้ก่อเหตุนะคะทางด้านคุณปฏิกรณ์ก็เดินออกมาจากห้องสืบสวนเพื่อที่จะ
นี่ อาจจะดูเต็มๆเลยนะฮะ
เข้าห้องประชุมค่ะ
เข้าใจว่าย้ายห้อง
ใช่
แต่ว่าเจ้าตัวเองก็คงน่าจะยังไม่ตอบ
ทีมข่าวก็ได้ถามผู้ก่อเหตุซึ่งเขาก็บอกสั้นๆค่ะว่าที่ทำลงไปเพราะว่าต้องการปกป้องเด็กนักเรียนในโรงเรียนก่อนที่จะเดินไปสอบต่ออีกห้องหนึ่งค่ะ
พี่ครับเรามียาอะไรอยากจะพูดไหมครับพี่ พี่ครับเรามียาอะไรอยากจะพูดไหมครับพี่
พี่
ทำไมเราก่อเหตุแบบนั้นนะครับพี่
ผอพูดได้นะครับ
ปกป้องนักเรียน ปกป้องนักเรียนใช่ไหมพี่
ตัวไม่จากอะไรครับ
เกิดจากอะไรพี่ เดี๋ยวไว้พูดได้ไหมครับ
คุณผู้ชมครับไม่ตอบเลยขอเพลย์กลับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้หลังจากที่ญาติๆก็ไม่ตอบ
อืม ค่ะ
ทำไมเราก่อเหตุแบบนั้นนะครับพี่
ผอพูดได้นะครับ
ปกป้องนักเรียน ปกป้องนักเรียนใช่ไหมพี่เกิดจากอะไรพี่
ตัวไม่จากอะไรครับ
คือมันมีมุมน่าสนใจก็คือที่บอกว่าอยากจะปกป้องนักเรียนถูกไหมฮะ แต่เขาไม่อธิบายว่าปกป้องยังไงเพราะตอนเกิดเรื่องเลยเนี่ยวันนี้สภาพรถของทั้งสองคันที่ตำรวจยึดมาเนี่ยนะฮะคือเอาง่ายรถกระบะเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลยแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใบมีดที่หักใช่ไหมฮะเพราะผอ.แกโดนแทงเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีการออกมาอธิบายเพิ่มเติมประเด็นคือทางฝั่งปฏิกรณ์พี่เขยเนี่ยบอกว่ายั่วเพราะผอ.ถอยรถชนก็เลยฟิวขาดแต่เห็นบอกว่าตามรายงานข่าวตำรวจคาดว่าน่าจะมีเรื่องขัดแย้ง
ค่ะ อืม อืม
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนโรงเรียนหรือไม่ทั้งหมดนี้ คงต้องรอให้ญาติพูดแต่ญาติไม่พูดเลยวันนี้
ค่ะ อืม